สวัสดีค่ะ เสื้อผ้าใยกัญชงสามารถซักเครื่องได้ค่ะ วันนี้นะคะกาก็จะมาแชร์วิธีการซักเสื้อผ้าใยกัญชงนะคะ ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้ลูกค้าดูนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเสื้อผ้าใยกัญชงเนี่ยสามารถซักได้หลายวิธีค่ะ วิธีแรกก็คือการซักมือนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยถนอมเส้นใยแล้วก็ทำให้เส้นใยกัญชงหรืองานเสื้อผ้าของเราอะค่ะที่มีงาน embroidery งานปักงานถักเข้าไปเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะอยู่กับเราได้ยาวนานนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และวิธีที่สองก็คือซักแห้งนะคะ ก็คือเราสามารถส่งซักแห้งได้ เอ่อ เวลาเขาซักแห้งค่ะ เขาก็จะดูแลเขาใช้น้ำยาที่เหมาะสม แล้วก็ดูแลเส้นใยของเราได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าก็จะอยู่กับเราได้ยาวนานเหมือนกันค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ มีวิธีที่สามค่ะ ก็คือการซักเครื่องค่ะ จริงๆแล้วเสื้อผ้าใยกัญชงเนี่ยสามารถซักเครื่องได้นะคะ โดยเรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ อันดับแรกเลยก็คือพลิกข้างในออกมาก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ พลิกข้างในออกมาเสร็จแล้วอ่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ พับหน่อย แล้วก็ ม้วนนิดนึง เพื่อให้เวลาเขาอยู่ในถุงซักผ้าแล้วเนี่ย ถุงอ่อถุงถนอมผ้าค่ะ เขาจะได้แบบ ไม่มีปัญหาเนาะ อ่า อย่างนี้นะคะ แต่ว่าข้อแนะนำอันนึงก็คือพยายามซักแยกนะคะ ถ้าหากว่าเป็นสีครามก็ควรซักคู่กับเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีเข้มเนาะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเสื้อผ้าสีขาวธรรมชาติแบบนี้นะคะ เราก็ควรที่จะซักรวมกับเสื้อผ้าโทนสีสีอ่อนนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มสีขาวหรือว่าเสื้อผ้าเสื้อผ้ากลุ่มสีสีเหลืองอ่อนๆ สีฟ้าอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถซักรวมได้กันเข้าไปได้เลย อ่า แล้วก็ม้วนเขาหน่อยเนาะ เพื่อให้ เสื้อผ้าของเราเนี่ยไม่ไปสัมผัสกับตัวเครื่อง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สะอาดนะคะ เพราะว่าเส้นใยกัญชงเนี่ยแอนตี้แบคทีเรียรวมถึง แข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีปัญหาค่ะ แค่นี้เองค่ะ วิธีการซักเสื้อผ้ากัญชงแบบซักเครื่อง เราก็สามารถที่จะใส่ลงไปในเครื่องซักผ้าของเราได้แล้ว โดยถ้าหากเลือกโหมดได้ก็เลือกโหมดที่เป็นแบบ ซักถนอมผ้านะคะ และใช้น้ำยาซักผ้าอ่อนๆนะคะ โดยเฉพาะใช้น้ำยาซักผ้ากลุ่มซักผ้าเด็กก็จะดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าใยกัญชงสามารถที่จะซักเครื่องได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยสวมใส่เสื้อผ้าใยกัญชง รวมถึงลูกค้าที่ชื่นชอบเสื้อผ้าใยกัญชงอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเลือกชมสินค้าของร้าน kahemp ได้ที่ร้าน kahemp ไอคอนสยามนะคะ ชั้น G โซนสุขสยามค่ะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ มีหลายแบบให้เลือกค่ะ รับรองว่าคุณลูกค้าต้องชอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ